คือเวลาเตรียมตัวสอบตอนนี้เนี่ยนะครับเหลือประมาณ 1 สัปดาห์นะครับเพราะว่าทฤษฎีรุ่นที่ 63 เนี่ยจะสอบกันช่วงวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม 2567 นะครับ ถามว่าจะฝากอะไรจริงๆแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับของการสอบภาคทฤษฎีคือท่านที่เข้าสอบต้องรู้ไว้ว่า ข้อสอบภาคทฤษฎีนั้นเนี่ยนะครับเป็นข้อสอบที่ท่านไม่ต้องสนใจเรื่องของ แบบพิมพ์สารหรือว่า รายละเอียดข้อมูลของคู่ความในคดีที่จะต้องนำมาเติมนำมากรอกใน กระดาษคำตอบมากมายนักนะครับเพราะฉะนั้นสามารถที่จะมุ่งเน้นนะครับหรือว่าพุ่งตรงไปที่การดูข้อเท็จจริงนะครับแล้วการเขียนนะ เอกสารนะครับให้อ่านให้รู้เรื่องนะครับสำคัญที่สุดนะสำคัญที่สุดก็คือที่หลายๆคนบอกนะครับไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ ก็คือการจำรูปแบบการเขียนตอบนะครับการจำรูปแบบการเขียนตอบรูปแบบการเขียนตอบเนี่ยเราอย่าไปโฟกัสที่ข้อสอบรุ่นเก่าๆแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ เราสามารถที่จะรู้รูปแบบการเขียนตอบได้โดยอ่านจากคำสั่งในข้อสอบนะครับอย่างเช่นข้อสอบทฤษฎีรุ่นที่ 60 61 ที่มีการนำออกเผยแพร่จำหน่ายโดยสำนักฝึกอบรมเนี่ยนะครับก็จะระบุว่าการเขียนคำฟ้องนะครับคดีแพ่งคดีอาญานั้นจะต้องใส่ชื่อคู่ความด้วยนะครับส่วนการเขียนนะครับคำร้องในคดีไม่มีข้อพิพาทนะครับหรือว่าคำขอคำแถลงเนี่ยนะครับ ไม่ต้องใส่ชื่อคู่ความแต่ว่าให้ใส่ชื่อผู้ยื่นผู้เรียงและเขียนนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่เราจะได้จากคำสั่งในข้อสอบนะครับอย่าคิดแต่ว่าเราจะต้องจำนะตัวอย่างจากข้อสอบเก่าๆเราจำได้ส่วนหนึ่งนะครับหรือว่าเวลาเราเข้าห้องสอบแล้วเนี่ยนะครับหลายๆรูปแบบนะของการเขียนตอบอย่างเช่นสัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ยนะครับมีทั้ง การทำสัญญาในศาลนะการทำสัญญานอกศาลนะครับซึ่งการทำสัญญาในศาลเนี่ยนะครับแม้ว่าจะเป็นการทำสัญญาในศาลนะครับแต่ว่า นะไม่มีการเขียนชื่อคู่ความนะครับไม่ต้องเขียนชื่อคู่ความซึ่งคำสั่งในข้อสอบเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนนักนะครับแต่ว่าข้อสอบเก่าก็ให้คำตอบกับเราในเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูทั้งคำสั่งนะเราก็ต้องดูตัวข้อสอบเก่านะฮะถึงรูปแบบการเขียนตอบข้อสอบนะอันนี้คือเรื่องที่สำคัญณวินาทีนี้นะครับ1สัปดาห์ก่อนที่จะสอบเนี่ยท่านที่เข้าสอบต้อง นึกออกแล้วนะครับว่ารูปแบบการเขียนนะคำตอบในแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับหรือว่าในแต่ละคำสั่งนะแต่ละข้อแต่ละอย่างที่ท่านต้องเขียนเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร เมื่อท่านดูนะคำสั่งแล้วท่านต้องนึกออกแล้วอย่างสัญญาประนีประนอมยอมความที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ พูดต่อไปอีกหน่อยว่าถ้าทำในศาลเนี่ย นอกจากจะไม่มีชื่อคู่ความแล้วเนี่ยนะครับไม่มีการเขียนคำว่าควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดนะครับไม่มีการเขียนลงลายมือชื่อของโจทก์ของจำเลยหรือของผู้พิพากษาไม่มีการลงชื่อใดๆเหล่านี้ทั้งสิ้นนะครับ ต่างกันนะครับกับกรณีที่ทำสัญญาประนีประนอมยอมความนอกศาลนะครับทำสัญญาประนีประนอมยอมความนอกศาลเนี่ยนะครับทำแบบรูปแบบของสัญญาของเอกเทศสัญญาเหมือนสัญญากู้ยืมเหมือนสัญญาซื้อขายมีชื่อสัญญามีสถานที่ทำสัญญามีวันที่ มีข้อสัญญานะครับมีเรื่องของการนะครับระบุข้อความตอนท้ายย่อหน้าสุดท้ายว่าสัญญานี้ทำขึ้น2ฉบับนะครับถูกต้องตามเจตนาของคู่สัญญา นะแล้วก็ได้เก็บรักษาเอาไว้นะครับเก็บรักษาไว้ฝ่ายละฉบับนะเพื่อเป็นหลักฐานจึงลงลายมือชื่อไว้เป็นสำคัญต่อหน้าพยานนะมีการเขียนช่องลงลายมือชื่อมีการเขียนนะช่องของพยานนะพยานในสัญญาเนี่ยพวกเราต้องดูข้อเท็จจริงดีๆนะครับถ้าข้อสอบบอกว่าให้นายน้ำเงินให้นายม่วงติดตามไปกับท่านที่เป็นทนายความเพื่อทำสัญญา อย่างนี้แสดงว่านายน้ำเงินกับนายม่วงจะเป็นพยานในสัญญาแต่ถ้าข้อสอบไม่ได้ให้ ข้อเท็จจริงว่านายน้ำเงินนายม่วงไปด้วยเนี่ยนะครับไม่มีคนอื่นเลยนะครับในจุดที่ทำสัญญากันตรงนั้นแสดงว่าในช่องของพยานท่านต้องเว้นเอาไว้นะครับนี่คือข้อสังเกตนะส่วนคำฟ้องคดีแพ่งคดีอาญานั้นนะครับมีชื่อคู่ความนะชื่อคู่ความเป็นคะแนนที่สำคัญเหมือนกันนะครับชื่อคู่ความชื่อโจทก์ชื่อจำเลยนะครับชื่อคู่ความ นะมีเฉพาะในคำฟ้องคดีแพ่งนะคำฟ้องคดีอาญาเท่านั้นส่วนคำร้องคำขอคำแถลงนั้นนะครับไม่มีชื่อคู่ความไม่ต้องเขียนชื่อคู่ความไม่ต้องเขียนชื่อโจทก์ไม่ต้องเขียนชื่อจำเลยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับที่ว่าไปว่าคำร้องคำขอคำแถลงนะครับ ไม่มีชื่อคู่ความก็จริงนะครับแต่ว่าของเขานะมีเรื่องของการลงลายมือชื่อผู้ยื่นการลงลายมือชื่อผู้เรียงและเขียนนะครับสามบรรทัดสุดท้ายหลังคำว่าควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับฟ้องแพ่งฟ้องอาญาฟ้องแพ่งฟ้องอาญาไม่มีการลงลายมือชื่อตรงนี้นะครับไม่มีการลงลายมือชื่อผู้ยื่นไม่มีการลงลายมือชื่อผู้เรียงแล้วก็เขียนนะครับแต่ว่าฟ้องแพ่งฟ้องอาญานั้นหลังจากคำว่าควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดนะจะเป็นเรื่องของการเขียนคำขอท้ายฟ้องนะทั้งส่วนของคดีแพ่งคดีอาญาเลยนะข้อสอบนะรูปแบบของการเขียนตอบอย่างนี้นะครับเมื่อท่านเตรียมตัว1สัปดาห์ก่อนที่จะสอบ ต้องนึกภาพ ในหัวได้แล้วนะครับต้องนึกภาพในหัวได้แล้ว ส่วนหนังสือบอกกล่าวทวงถามนะครับสัญญานะที่เป็นขั้นตอนกระบวนการ process ที่ทำก่อน จะมีคดีขึ้นสู่ศาลนั้น นะครับท่านก็จำรูปแบบการเขียนข้อสอบเอาไว้ว่า ต้องย่อหน้าตรงไหน หนังสือบอกกล่าวทวงถามเรื่องแล้วจึงมาเรียนถูกต้องไหมครับไม่ใช่เอาเรียนขึ้นก่อนนะการเขียนอ้างถึงหรือว่าสิ่งที่แนบมาด้วยที่ส่งมาด้วยเป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือสิ่งที่สมควรจะต้องจดจำนะในการที่จะเข้าห้องสอบภาคทฤษฎีนะครับโชคดีอยู่อย่างหนึ่งว่ากระดาษคำตอบของภาคทฤษฎีนั้นอย่างที่พูดไปตอนต้นนะครับว่าเราไม่ต้องไปคำนึงนะครับว่าจะต้องมีข้อมูลรายละเอียดของคู่ความใส่ลงไปในส่วนไหนเพราะว่าเราไม่ได้ทำในแบบพิมพ์ศาลนะครับเราไม่ต้องเลือกแบบพิมพ์ศาลว่าคำฟ้องต้องใช้แบบพิมพ์แบบอะไรนะครับคำร้องคำขอคำแถลงใช้แบบพิมพ์อะไรเพราะว่ากระดาษคำตอบนั้นเหมือนกันหมดทุกข้อเลยนะครับเวลาเขียนตอบข้อสอบภาคทฤษฎี